ครับนะครับ นี่ก็มาเจอ
มีอะไรเหรอ
พี่โอ๊ตตากสินนะครับพี่โอ๊ตตากสินนะฮะนี่สายเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมคณาจารย์เหรียญเก่านะครับพี่โอ๊ตนี่มือหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรเหรอ
โอ๊ตแชมป์เท่าไหร่
พ่อแช่มพ่อแช่มพ่อแช่มเอาสามสิบห้า
ทำไมแพงจัง
โอ้ยพ่อแช่มสามห้าได้ป่ะ
หมูเดียว
อ่าเท่าไหร่อันนี้ของน้องน้องต่อ
ผมขายไปล่าสุดซื้อมาหมื่นสอง
น้องพี่
จริง ใช่แต่ผมขายไปหมื่นสองอ่ะ
อันนั้นสองหูเปล่า
หมูเดียวผมก็เล่นอยู่
เหรอ
จบในแต่ผมขายเข้าไปอ่ะผมผมขายเข้าไปหมื่นสามเขาไปขายในไลฟ์สดหกหมื่นเราก็หลุดเลย
หูเดียวมันนิยมอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีอันนี้นำเหนือเลยพ่อปาน
อันนี้สองสี่แปดห้า
แปดห้าครับใช่เหรียญสร้างหอสวดมนต์เนื้อเงินนะ
อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อปานอันนี้เป็นวัดบางนมโคนะครับสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเป็นเหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับนี่เหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับเดี๋ยวมาดูกันจะจบเท่าไหร่พี่ว่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับชอบนะผ้าเก่าแบบนี้ผมชอบ
เนื้อเงิน แรกของท่าน อันนี้ เอาสี่หมื่นห้าทองดีนะจานทองไม่กองแก๊งนะ
แล้วมันทองโบราณด้วยนะ
อ่าทองโบราณ
สามหมื่นได้ไหมแต่สิ่งหน้าต่อสามหมื่นครับทำหน้าตาอะไรเอานะนิดนิดนึง
ขาดเด้ขาด ขาดทุนเอาสี่สิบสามแล้วอาจารย์แบ่งให้แล้วสี่สิบสามเนื้อเงินสวยแชมป์เลยหายากนะหาหานับเหรียญได้เลยนะไม่ค่อยเจอ
สี่สิบสามเนี่ยเหรอ
สวยจริง
อีกคำสามห้า
เอาแบบจบเลยดีกว่าเอาสี่สิบมา
ไม่ได้เลยอะ
สี่สิบผมแบ่งให้
ไม่ข้าม
ราคานี้ได้
คือคือไม่ข้ามสีไม่ได้เลยไหม
ไม่ได้แล้วได้ราคานี้เลย
อะไรของพี่โอ๊ตเนี่ย
คนอื่นผมเปิดยิ่งกว่านี้นะ
ใช่เหรอ
เออนี่พวกกันผมแบ่งให้
พวกกันนี้คนอื่นเปิดยี่สิบ
เฮ้ยพวกกันจริงๆ
พวกกันสี่สิบ
พวกกันจริงๆ
ใช่ไหม
พวกกันผมแบ่งให้ไป
แต่ได้สวยนะแต่เหรียญนี่ผมก็ว่าหายาก
เออสวยจริง เนี่ยนั่นแหละผมเล่นมานะมีองค์เนี้ยสวยที่สุดองค์เนี้ยสวยจัด
ตามใจแบ่งผมเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่หรอกแต่ก็สวยจริงนะครับไม่ได้
อ่าสวยจริง
ไม่ได้นี่เลยครับสวยจริงโอเคก็สี่หมื่นผมจบให้เดี๋ยวนี้ผมโอนตังค์ให้นะครับพี่โอ๊ตโอเคขอบคุณมากครับนี่ครับเราก็ได้จบนะครับนี่จากพี่โอ๊ตนะครับได้แบ่งพากับพี่โอ๊ตมาอันนี้เป็นวัดบางนมโคนะครับหลวงพ่อปานบางนมโคนะครับปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับเป็นเนื้อเงินนะครับหวานเจี๊ยบนะครับเจอกันในไลฟ์นะครับเดี๋ยวไปแบ่งให้ในไลฟ์
สวยจริง